ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาไปเก็บกล่องลับในดันเจี้ยนMONAกันสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็ไปดูกันได้เลยครับ สำหรับใครที่มาถึงแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมก็เดินลงไปข้างล่างได้เลย หลังจากเดินลงมาเสร็จเนี่ยให้เราเข้าประตูมิตินั้นไปได้เลยนะครับผม หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเดินเข้าไปในห้องของโมนาได้เลยนะครับ หลังจากเข้าห้องโมนาไปเนี่ยเราก็จะพบกับลูกโลกก็ให้เรากดสัมผัสลูกโลกไปได้เลย หลังจากสัมผัสลูกโลกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาให้เราแก้ puzzle กันแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ดูเฉลยที่ผมทำขึ้นมาได้เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างจะง่ายๆนะครับผมก็แค่เดินเหยียบทวนเข็มนาฬิกาไปก็ผ่านแล้วนะ หลังจากเหยียบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีประตูเนี่ยออกมานั่นเองนะครับผม หลังจากประตูวาร์ปออกมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินเข้าไปในประตูได้เลย หลังจากเดินออกมาแล้วเนี่ยกล่องก็จะโผล่มาด้านหน้าเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยล่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมให้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ ผมก็ต้อง ลาไปก่อนแล้วนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ